นั้นตอนนี้กระตุ้นการท่องเที่ยวกันนิดนึงดีกว่า โดยเฉพาะ 4-7 ที่จะถึงนี้สุดสัปดาห์นี้วันหยุดยาวนะครับ ใครที่จะไปเที่ยวแล้วกำลังมองหาที่พักดีๆ ราคาโดนๆเนี่ยนะครับอ้าวไปหากันได้เลยกับโครงการนี้ 60 ปีฟรี 6,000 ห้องติดตามกันครับ
อาชีพผู้ประกาศข่าวอย่างผมนะครับก็ต้องติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลาแม้ในวันพักผ่อนก็ตาม ยังมาครั้งนี้ครับผมได้พักเพิ่มขึ้นอีก1วันจากการจองห้องพักผ่านเว็บไซต์ 60 ปีฟรี 6,000 ห้อง .com จอง1คืนพักฟรี1คืน รีบเข้าไปจองกันเลยนะครับที่เว็บไซต์ 60 ปีฟรี 6,000 ห้อง .com ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
นะครับ เข้าไปคลิกกันได้เลย เว็บไซต์ย้ำอีกที www.60 ปีฟรี 6,000 ห้อง .com นะ
โอ้
คือแบบเวลาไปเนี่ยจอง 2 คืนจ่ายแค่คืนเดียว
โอ้ดีมากน่าสนใจมาก
คุ้มมากเลย นะครับ เป็นโครงการดีๆของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ร่วมกับ คลิกแอนด์โก ไทยแลนด์ นั่นเองนะครับ แล้วก็เริ่มเปิดจองแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ 1 เดือนเต็มๆ
อืม
ใครจะไปเที่ยวที่ไหนชวนครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ลูกๆหลานๆไปกันได้เลยคุ้มแน่นอน
เออก็ก่อนไปก็นี่เข้าไปดูเว็บไซต์นี้ก่อน
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็จองเลยนะครับสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ
ครับ